IG ค้างกดสลับบัญชีไม่ได้ กดเข้าไปที่หน้าการตั้งค่า แล้วก็ยังค้าง ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาดูวิธีการแก้ไขปัญหาในกรณีที่ IG หรือว่า Instagram ของเรานะคะ เกิดปัญหาหลังจากที่เราไปอัปเดตแอปพลิเคชันมา หรือบางคนจู่ๆก็เกิดปัญหานี้หนึ่งเลยก็คือเกิดการค้าง พอค้างแล้วค้างสักพักมันกลับเด้งออกจากตัวแอปพลิเคชันนั่นเองนะคะ ถ้าใครที่กำลังเจอปัญหาแบบนี้อยู่ให้เราลองมาดูวิธีการแก้ดังต่อไปนี้ได้เลย อันดับแรกเหมือนเดิมค่ะทุกคนก็กดค้างไปที่แอป IG ของเรา แล้วก็กดไปที่สัญลักษณ์ตัว i ค่ะทุกคน สัญลักษณ์ตัว i กดจิ้มเข้าไปนะคะ จากนั้นกดไปที่พื้นที่เก็บข้อมูลและ cache จากนั้นให้เรากดล้าง cache ค่ะทุกคน แล้วก็กดล้างพื้นที่เก็บข้อมูลนะ ในกรณีที่เรากดล้างพื้นที่เก็บข้อมูล เราจำเป็นจะต้องจำรหัสผ่าน IG ของเราให้ได้ หรือจำอีเมลให้ได้นะคะทุกคน เพราะว่ามันจะแบบให้เราเนี่ยทำการเข้าสู่ระบบเริ่มต้นใช้งาน IG เหมือนกับตอนที่เราสมัครเลย เพียงเท่านี้นะคะ พอเราล้าง cache ล้างพื้นที่เก็บข้อมูลแล้ว เราก็สามารถเข้าไปใช้งานแอปพลิเคชัน Instagram ของเราได้ตามปกติสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ